ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ลุคนี้ของหลิงออมกันนะคะ เป็นลุคที่ถ่ายแบบนิตยสารจีนนะคะ และเป็นลุคที่ชอบมากทุกคนคือหลิงออมสวยตาแตกมาก ก็เลยอยากจะมาวิเคราะห์ลุคนี้กันหน่อยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยภาพเนี้ยมีองค์ประกอบหลายแง่มุมที่อยากจะพูดถึงนะคะ ประเด็นแรกคือเรื่องของภาพลักษณ์นะทุกคน ภาพลักษณ์เนี่ยลุคนี้จะนำเสนอถึงความ contrast จะเห็นว่าน้องหลิงเนี่ยจะเป็นลุคที่มีความ dark นะ คือใส่สูทสีดำให้ความรู้สึกเท่สุขุม แล้วก็เพิ่มหมวกสีดำขึ้นมาอีกนะ ก็จะยิ่งเพิ่มความคมเข้มของใบหน้า ส่วนน้องออมคือ contrast กันเลยจะเห็นว่าน้องออมจะมาในลุคของลูกไม้สีขาวดูอ่อนหวานอ่อนโยนใช่ไหมและผมสีน้ำตาลมีความม้วนลอนตามสไตล์ของน้องออมเนาะแต่ในเมื่อชุดมีความหวานแล้ว สิ่งที่จะมาขับใบหน้าก็คือเมคอัพนะคะ จะเห็นว่าเมคอัพของน้องออมเนี่ยจะทาลิปสติกสีแดงชัดเลย ซึ่งถ้ามองภาพรวมเมคอัพนะทุกคนจะเห็นว่าน้องหลิงเนี่ยจะมีเมคอัพที่ค่อนข้างเข้มๆนะทุกคน คิ้วเอยตาเอยนะคะมีการกรีดตาฟุ้งๆเล็กๆเนาะแล้วก็ปากจะเป็นสีโทน nude natural นะคะ ทรงผมคือเป็นสีเข้มแล้วก็เรียบตรงเนาะคือทุกอย่างภาพรวมคือจะเป็นลุคที่ดูเท่ดูเข้มดู cool นะส่วนน้องออมเมคอัพลุคนี้จะเป็นลุคหวานซ่อนเปรี้ยวนะทุกคนจะเห็นอายไลเนอร์ที่หางตาแบบเฉี่ยวขึ้นมามากกว่า แล้วก็อย่างที่บอกลิปสติกคือแดงชัดมาก ซึ่งเป็นสีที่ตัดกับชุดสีขาวสุดๆ แล้วมันเป็น combination ในรูปอะที่มันจะมีความดำขาวและแดงจะเห็นว่าที่ชุดของน้องออมจะไม่ใช่ขาวล้วน แต่จะมีการลิงก์ของเนี่ยตรงโบที่คอตรงนี้ใช่ปะที่เป็นสีดำพี่หลิงเองก็จะมีสีขาวคือแบบมันจะมีความลิงก์เข้าหากันแล้วก็ลงตัวในภาพเดียวกัน อันที่สองเรื่องของคอนเซปต์การจัดวางภาพนะทุกคนอันนี้ถ้าให้มองในเรื่องของการวางภาพ จะเห็นว่าไม่ใช่เป็นภาพที่แบบสองคนยืนใกล้กันแค่นี้นะแต่ว่าจะมีการลิงก์หากันอีกหนึ่งอย่างคือ มือของน้องออมนะคะ จะมีการวางบนใบหน้าของพี่หลิงด้วย และสัญลักษณ์ของการวางมือบนใบหน้าแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าอาจจะตีความได้ว่าสื่อถึงการครอบครองหรือความใกล้ชิด หรือฝ่ายเนี้ยมีอำนาจในความสัมพันธ์เล็กๆอะไรบางอย่างในอีกคนหนึ่งด้วย เออเหมือนประมาณ feel ว่าคนนี้ของฉันอะไรประมาณนี้ ส่วนพี่หลิงสายตาคือจะดูนิ่งมั่นคงดูสงบ และต้องยอมรับจริงๆว่างานสายตาภาพนี้คือมันแบบมัน impact มากทั้งคู่เลย อันที่สามในแง่ของอารมณ์ของภาพนะคะ ภาพนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่คลาสสิกแล้วก็มีความโรแมนติกของคู่ด้วย แต่มันจะมีกลิ่นอายของความลึกลับ ความรู้สึกว่ามีเสน่ห์ของความพีเรียดบางอย่าง เป็น feel เหมือนย้อนยุคอะเออถ้าเป็นซีรีส์ก็คือนี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้และนี่ภรรยาเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ภาพนี้นะมีการตอบโจทย์ความเป็น dynamic ของคู่จิ้นยูริที่มีความเป็น dom and sub อย่างชัดเจนสำหรับคำว่า dom นะคะมาจากคำว่า dominant นะส่วน sub คือ submissive นะซึ่งก็จะหมายถึงคนเข้มแข็งกับคนที่ดูอ่อนโยนนะทุกคนซึ่ง combination หรือว่า dynamic นี้นะเขาจะนิยมใช้กับซีรีส์ยูริมากๆเลย ซึ่งภาพรวมภาพเนี้ยทุกคนเป็น combination ที่ลงตัวมากจะให้โชว์เครื่องประดับก็ได้อะหรือจะให้ขายแบรนด์น้ำหอมแบรนด์ high-end อะไรเงี้ยคือได้อีก หรือจะให้มองไปทางซีรีส์พีเรียดเลยก็ได้ คือเคมีคู่เนี้ยเขาแรงมากจริงทุกคน และบอกเลยว่าไปได้สุดทางจริงๆ และนี่นะถ้าเกิดว่าอันเนี้ยถ้าเป็นธีมถ้าให้ทำซีรีส์นะนี่คิดว่าน่าจะเป็นแนวแบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หนึ่งซึ่งมาพร้อมกับคุณนายภรรยาเด็กของเขา มันต้องเป็นธีมนี้แล้วป่ะ คือแบบเราเห็นภาพนี้เราชอบมากทุกคน แล้วรู้สึกฮอปแล้วรู้สึกเหยิน คือมันแบบคือคนนึงเท่ cool เย็นชาแต่แฝงความอ่อนโยนอะไรอย่างนี้ ส่วนอีกคนนึงคือเป็นลุคแบบหวานๆดูอ่อนโยนแต่แข็งแกร่ง และมีความแซ่บความแพง คือนี่คิดไปไกลมากภาพภาพเดียวคือจินตนาการไปแล้วซีรีส์หนึ่งเรื่อง เอาดี ไหนใครชอบลุคนี้เหมือนกันของน้องหลิงออมนะ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือถ้าใครอยากให้ทำคลิปวิเคราะห์อะไรแบบนี้อีกนะ กับคู่ไหนภาพไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีฟอ่านเหมือนเดิมค่ะ